สวัสดีค่ะ ครูนกยูงนะคะ จากเพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา เล่าถึงชีวิตนะคะ เรื่องราวของครูนกยูงเองนะคะ ว่า ครูนกยูงเป็นใครนะคะ ครูนกยูงนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ที่ เข้ามาทำออนไลน์ได้ยังไง ครูนกยูงนะคะ เป็น หนี้นะคะ เป็นหนี้ นอกระบบ แล้วก็หนี้บัตรเครดิต เป็นคนล้มละลายเลยก็ว่าได้ เพราะว่า มีปัญหาทางด้านครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ มีชีวิตครอบครัวที่ หย่าร้างนะคะ อยู่ที่บ้าน ที่เคยอยู่ หมายถึงว่าบ้านที่ ตอนที่ มีชีวิตครอบครัวนะคะ เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ ครูนกยูงก็กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ ซึ่ง ไม่ได้เป็นบ้านนะทุกคน เป็นห้องเช่านะคะ เป็นห้องเช่าที่ ครูนกยูง อยู่กับ ครอบครัวที่มีพ่อนะคะ มีแม่แล้วก็ ลูกสาวนะคะ ก็อยู่ มาหลายปีแล้วค่ะ ก็หลายปีแล้วนะคะ อาจจะ น่าจะ10กว่าปีได้แล้วนะคะ เพราะว่า เป็น ครอบครัวใหญ่นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ มีพี่น้องรวมทั้งหมดนะคะ 4 คนนะคะ มีพี่สาวคนหนึ่ง แต่ก็แต่งงานออกไปแล้วนะคะ แต่งงาน ออกไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมี น้องสาว คนที่2ก็คุณนกยูงนะคะ ส่วนคนที่3ก็คือน้องสาว แต่ว่าก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องชายนะคะ ก็มีครอบครัวของน้องชาย นะคะ ห้องเช่านะคะ ก็เป็น ร้านนะคะ เปิดร้านขายของชำนะคะ ก็จะเป็นน้องชายนะคะ ครอบครัวน้องชายก็ขายของชำ แล้วก็พ่อกับแม่นะคะ ก็เปิดร้านขายของชำ นะคะ แล้วก็ คุณนกยูงก็อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ เพราะว่า พ่อกับแม่ก็ อายุเยอะแล้วค่ะ อายุเยอะแล้ว แล้วก็ คุณนกยูงนะคะ ทำงานอยู่ที่ต่างอำเภอ นะคะหนึ่งอาทิตย์ก็จะกลับบ้านไปดูแลพ่อกับแม่ แล้วก็ มันเป็นชีวิตที่ มีความสุขนะทุกคน มีความสุขนะคะ แต่ว่า สถานะทางด้านการเงินน่ะ ครูนกยูง ก็ยอมรับนะคะว่า เป็นคนที่ ติดลบนะคะเป็นคนที่ติดลบแล้วก็มีปัญหา ทางด้านการเงินมา อยากให้ใครหลายๆคนนะที่ มีปัญหาทางด้านครอบครัวนะคะ ให้ มีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจตรงที่ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ มันจะเป็น จุดเปลี่ยนในชีวิตของเราเสมอ มันจะเป็น เขาเรียกอะไรของขวัญนะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทำให้เราเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณนกยูงคิดแบบนี้นะคะเพราะว่า เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณนกยูงนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะแต่คุณนกยูงมั่นใจในตัวเองว่ามันต้องผ่านจุดนั้นไปได้ทุกครั้งทุก จุดตรงนั้นมันจะ แสนสาหัสแค่ไหนนะคะ ครูนกยูงก็มีความ คือคิดว่าตัวเอง ต้องผ่านไปได้ทุกเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ เหตุการณ์แรกเลยที่ ทำให้สะเทือนใจครูนกยูงมากที่สุด ในชีวิตเลยก็ว่าได้ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจตรงไหนรู้ไหมคะ เป็นเหตุการณ์ที่ สูญเสียนะลูกชาย สูญเสียลูกชายในขณะที่อายุเพียง13 ปีนะทุกคน ตอนนั้นนะคะ ซึ่งตรงนั้นน่ะ ครูนกยูงก็ เสียใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกคือช็อกไปเลยค่ะช็อกไปเลย อยู่ประมาณ2 ปีค่ะที่มีความรู้สึกแบบเหมือนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ เราเนี่ย คือไม่มีสติสตังค์อะทุกคน ไปทำงานก็ เป็นไม่มีสติสตังค์ นะคะ เครียด แล้วก็จะเป็น คนที่เก็บตัวไปเลยนะคะเก็บตัวแล้วก็ อยู่กับความทุกข์ของตัวเองนะคะทุกคนอยู่กับความทุกข์ของตัวเองอยู่กับ ความเศร้าของตัวเองนะคะแล้วก็จะอยู่ แบบร้องไห้อยู่คนเดียวนี่บ่อยมากเลยค่ะ คือ ตรงนี้ครูนกยูงอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า มันเป็นการทำร้ายตัวเองนะคะ จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่ เรารักมากที่สุด คือถ้าใครไม่เจอกับเหตุการณ์นี้นะคะจะอธิบายไม่ได้เลยว่า มีความรู้สึกยังไงนะคะ ซึ่งตรงนั้น ครูนกยูงก็จมอยู่ตรงนั้นนะประมาณ2 ปีนะคะกว่าที่จะ เริ่ม แบบ ปรับตัวนะเริ่มปรับตัวแล้วก็พอดีว่า เราก็มีลูกอีกคนหนึ่งผู้หญิงนะ ก็เลย ปรับตัวนะคะอยู่กับ ครอบครัว แต่ครอบครัวนะก็ดีมากๆนะครอบครัวพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง เขาจะดูแลเรา แบบ ดูแลเรามาตลอดเลยนะคะไม่ว่าเราจะ มีความเครียดหรือความกังวลหรือ แม้กระทั่งอาการ เจ็บป่วยนะคะ คือเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากนะคะหลังจากที่ สูญเสียลูกชายนะคะก็ เป็นคน ป่วยเหมือนคนป่วยเลยนะคะ เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวอะไรก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากคือทุกคนคิดสภาพออกไหมคะว่า คือ พ่อกับแม่ พาเราไปโรงพยาบาลแล้วก็ พ่อนะคะ เป็นคนที่เข็น เตียงที่เรานอน เข็น เข้าไปหาหมอ คือพ่อคนเดียวเลยนะคะที่เข็นรถเข็นไป นะคะตอนนั้นพ่อก็แก่แล้วนะ7 เกือบ 80แล้วนะคะตอนนั้น นั่นนะคะมันเป็นภาพแต่ละเหตุการณ์นะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนกยูงมันจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่มันเป็นภาพที่เรา ดีใจด้วย ที่พ่อยังอยู่กับเราในขณะที่เรา เหมือนกับเราป่วยหนักแล้วนะคะตอนนั้นเวลาที่เราจะ เหมือนกับจะขาดใจตายนะทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงเลย คนที่เรารักที่สุดอยู่กับเรา นะคะมันจะรู้สึกได้เลยนะคะว่า มันเป็นความสุขมากๆนะคะแต่สิ่งที่ คุณนกยูงไม่อยากเจอก็คือ พ่อของเรานะเข็นรถเข็น เข้าไปหาหมอนั่นแหละค่ะมันเป็นภาพเหตุการณ์ที่ติดตาคุณนกยูงมากเลยแล้วก็ เราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นนะคะเราไม่อยากเห็นภาพของพ่อเรานะต้องมาเข็นเราเข้าใจไหมคะจริงๆคือจริงๆเราต้องดูแลพ่อใช่ไหมคะเราต้องดูแลพ่อแม่แต่ภาพที่ พ่อแม่มาดูแลเรามันทำให้เรารู้สึก เราเจ็บปวดมากๆมันจึงทำให้เราเปลี่ยนอีกเปลี่ยนจากจุดนั้นนะคะเปลี่ยนยังไง แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะที่คุณนกยูงจะบอกว่า ทำไมเราถึง ไม่อยากบอกพ่อกับแม่นะคะว่า เรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์ นะคะเวลาที่ เรามีครอบครัวนะคะหลายๆคนก็ อาจจะมีปัญหาเหมือนครูนกยูงนะคะอาจจะมี ชีวิตครอบครัวที่ เหมือนกับเราอยู่ด้วยกันบางทีเราก็กระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดานะคะแต่ว่า บางคนก็ ทนอยู่หรือว่าบางคนก็อยู่ทนนะคะตรงนี้ครูนกยูงบอกเลยว่า ถ้าวันหนึ่งนะคะถ้าวันหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้นะคะ มันก็เหมือนกับว่า ซึ่งตรงนั้นมันก็สิ้นสุดลงค่ะ และ ถ้าใครนะคะหลายๆคน มีปัญหาแบบนี้นะคะทุกคน ครูนกยูง ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคน เลิกนะคะไม่ได้บอกให้ทุกคนอดทนนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคน ก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะคะชีวิตครอบครัวนะคะถ้าเรา เข้าใจกันนะคะพูดจากันดีๆหรือมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องพูดนะคะต้องคุยต้องเคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นปัญหาแบบนี้นะคะแต่สำหรับครูนกยูงนะคะบอกตรงนี้เลยมันไม่ใช่ ปัญหาเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าตรงนี้มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิต ครูนกยูง นะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของครูนกยูงที่ เข้ามา บนโลกออนไลน์ เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์ เพราะอะไรมันเป็นสิ่งที่เราชอบ ครั้งนี้นะคะ ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าครูนกยูงจะพูดเป็น ตอนๆไปนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ที่ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้ไหมนะคะ ลงเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ ของโค้ชที่มีความสามารถมากๆนะคะโค้ชโอป้าอีสาน ซึ่งครูนกยูงบอกเลยว่า หลายคนอาจจะ มองว่า ครูนกยูง ทำไม่ได้หรอก มันทำไม่ได้หรอก มันจะทำได้ยังไง ไม่รู้ไปทำอะไรเต้นแรงเต้นกา นะคะ มันมีหลายคำพูดมากๆที่ทำให้เราจิตตกที่ทำให้เราแบบ เครียดนะตอนแรกที่เข้ามาเรียนรู้ก็เครียดเหมือนกัน เครียดตรงที่ หลายคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูด จาก คนรอบข้างของเรานะ บางคนก็จะบอกว่า เราแก่แล้วนะ แก่แล้วนะเขามีแต่เด็กแหละ อยู่บนโลกออนไลน์ นะคะแก่ขนาดนี้เขาไม่ทำกันหรอก ไปอยู่บ้านเฉยๆไป ก็ประมาณแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนั้นนะคะ รู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนจิตตก คือใครพูดอะไรเข้ามาเนี่ยเราเหมือนจิตตกเราแบบ เฮ้ยทำไม่ได้จริงเหรอเราทำไม่ได้จริงเหรอ แล้วก็หยุดทำไปเลยนะทุกคน ครูนกยูงนะเคยเข้ามาเรียนออนไลน์นะ เคยเข้ามาเรียนไลฟ์สด แต่หยุดไปเฉยๆค่ะทุกคน หยุดไปเพราะ เสียงรอบข้าง หยุดไปเป็นเกือบเดือนนะคะ แต่เมื่อวันหนึ่งนะคะ โค้ชโอป้าอีสาน ได้เข้ามา บอกเรานะคะว่า ถ้า ตัดสินใจนะคะที่จะไปต่อ นะคะ ถ้าคุณจะไปต่อหรือคุณอยู่ที่เดิมมันก็มีค่าเท่าเดิม แต่ ถ้าคุณ ยัง คือมันเหมือนหลังชนฝาค่ะทุกคน เมื่อหลังชนฝา เรา เมื่อหลังชนฝา เราจะ บอกได้ไหมคะว่า เฮ้ยเลือกทางนั้นดีกว่าเลือกทางนี้ดีกว่า เงินเยอะกว่า แต่ตรง วินาทีนั้น ที่โค้ชบอกนะคะว่า มันไม่มีทางเลือกแล้วนะมันมีทางเดียว นะคะ คือต้องลุยเลย ไม่มีเงิน แม้แต่บาทเดียวค่ะทุกคน ไม่มีเงินแต่ก็ไปลงเรียน คอร์สฟรีนะคะหน้าเพจของโค้ชโอป้า นะคะแล้วก็เก็บเงินเรียนคอร์สออนไลน์ราคา199 บาท เป็นคอร์สปลดหนี้ค่ะ ตอนนั้นเราก็จิตตกมากเพราะว่า มีหมายศาลด้วยนะคะมีหมายศาลเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะเรื่องรถที่ คุณนกยูงเคยขายไปนะคะเคยขายไปแต่ว่า ยังไม่ได้โอนนะคะ ยังไม่ได้โอนแล้วคนที่ซื้อไปน่ะเขาไม่ได้ จ่ายงวดรถ พอไม่ได้จ่ายงวดรถ บริษัทเขาก็ไปตามยึด เสร็จแล้วก็ ค่าใช้จ่ายส่วนต่างตรงนั้นก็เราก็ต้องรับผิดชอบ นะคะและก็เป็น เหตุผลที่เราเป็นหนี้ ตรงนั้นอีกนะคะ 60,000 บาท นะคะที่เขาแจ้งมา 60,000 บาทต้องไปขึ้นศาล นะคะ ตรงนั้น มันเลือกไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนว่า เรา จะไปทางไหน มันเลือกไม่ได้เพราะมันมีทางเดียวว่าคุณต้องไปทางนี้ทางเดียว นะคะเมื่อหลังชนฝา ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ นะคะมีอะไร ที่ฉันทำได้บ้างนะคะ ครูนกยูงก็ถามตัวเอง นะคะ และวันนั้นก็ตัดสินใจลงเรียน พอลงเรียนเสร็จ ก็มีเรียนต่อ เป็นคอร์สสัมมนานะคะตอนช่วงนั้นเป็นคอร์สสัมมนาที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีเงินอีกนั่นแหละ ทุกคน ครูนกยูงก็ไปยืมเงินมา 4,000 บาทนะคะค่าคอร์สก็เกือบ 4,000 บาท และค่ารถค่าอาหารก็ไม่มีก็ไปยืมน้องค่ะก็ไปยืมน้องอีก 1,000 หลังจากที่เรียนมาแล้วนะคะก็ เอาปรับมาใช้กลับมาใช้ ปรับกับตัวเองนะคะปรับวิธี ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เลยนะคะ มันเป็นคอร์สสัมมนาเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะเป็นการบริหารการเงินแล้วก็ mindset ครูนกยูงก็เริ่มออมเงิน นะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่า ครูนกยูงออมเงินนะคะ ตั้งแต่เหรียญบาทเหรียญ5นะคะก็ออม ตามที่ กลับมาก็เริ่มออมนะคะออมเงิน ออม ประมาณ90 วัน นะคะเริ่มออม เราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะนะคะว่า สิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะเราก็รู้เพราะว่าครูนกยูงนะไม่เคยออมเงินเลยนะทุกคน ไม่เคยออมเงินเลยนะคะแต่หลังจากที่ไปเรียน รู้แล้วกลับมานะคะ ก็เริ่มออมเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ3 เดือนถัดมา ครูนกยูงก็สามารถปิดหนี้นอกระบบ ที่ไปกู้มานะคะ ที่ไปกู้มา20%นะคะก็ปิด หนี้ตรงนั้นไปแล้วก็ปิดหนี้บัตรเครดิตอีกนะคะ2ใบ นะคะปิดหนี้บัตรเครดิตอีก2ใบนะคะนั่นก็เลยเป็นแบบ เอ๊ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้นะพอหลังจากที่เราออมเงินได้ ปิดบัตรเครดิตได้นะคะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ทำได้นี่นะ พอหลังจากนั้นนะทุกคนครูนกยูงก็เลยเริ่มนะคะเริ่มออมนะทุกคน เริ่มออมนะคะ และ ในบทเรียนนะ ที่ไปเรียนมานะกับคอร์ส ปลดหนี้นะคะ โค้ชก็จะบอกวิธีการบริหารจัดการเงินทุกอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออมนะคะเพื่อสร้างนิสัยของเรา แล้วก็การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแล้วก็การลดค่าใช้จ่าย การลดค่าใช้จ่ายลงนะคะ จากที่ครูนกยูงนะคะใช้จ่ายแบบ ฟุ่มเฟือยนะหรือว่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะจากเมื่อก่อนนะเคยเอฟเสื้อผ้าหรือว่า ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางนี่บ่อยมากนะแทบทุกวันเลยนะก็ ปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ นะคะการลดค่าใช้จ่าย ของเราลงแล้วก็การหารายได้เพิ่ม นะคะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะคะที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสถานภาพ สถานะเราจะเป็นอะไร จะเป็นโสดหรือหย่าหรือสมรสนะคะ ให้เรามองเห็นคุณค่าตัวเองให้มากที่สุด นะคะชีวิตของเรา ลมหายใจของเรา มีคุณค่าเสมอและ ให้รู้จักขอบคุณตัวเองค่ะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะสิ่งนี้ครูนกยูงทำนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้านะคะขอบคุณตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในบทเรียนที่มันทำให้ครูนกยูงนะคะเปลี่ยนจาก คนที่เป็นหนี้นะคะคนที่ไม่มีวินัยทางการเงินคนที่ จัดการบริหารการเงินไม่ได้เลยนะคะเปลี่ยน จากตรงนั้นมาได้เพราะ เรา รู้นะคะว่าเราทำอะไร รู้ว่าเรา ต้องยอมรับอะไร เรา ต้องรับผิดชอบอะไรสิ่งนี้นะคะจึง สำคัญมากๆที่เราจะบอกตัวเอง นะคะว่าเรารักตัวเอง เราต้องบอกตัวเองค่ะว่าเรารักตัวเอง นะคะ ตราบใดนะที่คุณยังบอกรักตัวเองไม่ได้ นะคะคุณก็ไม่สามารถที่จะไปบอกรักใครได้นะคะเพราะฉะนั้น ให้คุณบอกรักตัวเอง นะคะว่า คุณทำได้แล้วก็คุณมาอยู่ ตรงจุดนี้ได้เพราะ ตัวคุณเอง นะคะไม่ใช่คนอื่น เพราะตัวคุณเองเพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะคุณเห็นว่าเวลาที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ เพราะ การตัดสินใจของคุณนะคะในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ในวันที่คุณแย่ที่สุด ในวันที่คุณไม่มีใคร ในวันที่คุณอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณ บอกรักตัวเองนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณ ก็จะมี ความสุขนะคะ แล้วก็เขาจะตอบสนองเราว่า เราจะต้องทำอะไรกับตัวเองนะคะ วันนี้ จริงๆคุณนกยูง อยากจะบอก หลายๆคนนะคะ ที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเงินความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าทางด้านการงานนะคะ ขอให้ทุกคน หรือหลายๆคนนะคะ ยอมรับมัน แล้วก็ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ เราต้องสงบ จิตใจเราก่อนค่ะว่า เรา มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เราจะแก้ปัญหา ยังไงนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรยังไงนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะ ไปถึงจุดๆนั้นได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ของตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองค่ะวันนี้ว่า คุณ มีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูนกยูงก็ อยากจะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนหรือหลายๆคนที่มีปัญหา ให้เรามีกำลังใจนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเองนะคะ ทุกปัญหามาเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลง ทุกปัญหามาเพื่อให้เราเติบโตนะคะ